เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นหวั่นโดนทัวร์ลงพร้อมยุติการผลิตหลังตรวจพบวิตามินซีมีน้ำตาลในส่วนผสมต้องบอกเลยว่าอยู่ๆก็ได้มีการออกมาโพสต์ข้อความพร้อมแนบแชทการพูดคุยเรื่องสินค้าวิตามินซีแบบชงของตัวเองออกมาว่าพบน้ำตาลปนอยู่ในนั้นทั้งๆที่เคลมสินค้าว่าไม่มีน้ำตาลทำเอานักร้องสาวสวยเจนนี่รัชนกหรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นออกอาการทนไม่ไหวต้องขอชี้แจงเรื่องนี้ทันทีไม่ปล่อยให้ใครมาต่อว่าเธอโดยเธอเล่าเรื่องราวพร้อมทางแก้ปัญหาผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวโดยทางสาวเจนนี่เล่าว่าโพสต์นี้เจนนี่จะขอชี้แจงเพิ่มเติมเรื่องของ แฮชแท็ก ส้มเจนในเรื่องของซองที่ไม่เหมือนกันในส่วนของคำว่า no sugar ซองใหม่ที่เปลี่ยนเป็น no sugar added นะคะจึงขออนุญาตแนบแชทแสดงความบริสุทธิ์ใจและเจตนาในการเปลี่ยนแปลงคำจากฉลากในครั้งนี้นะคะซึ่งหลังจากที่เจนนี่ได้ทราบข้อมูลบางอย่างเรื่องฉลากเจนนี่เลยได้รีบให้มีการหารือกับโรงงานและเปลี่ยนแปลงแก้ไขทันทีค่ะและย้ำอีกครั้งว่าเจนนี่ขอโทษลูกค้าทุกท่านในกรณีที่เกิดข้อผิดพลาดในเรื่องของการตรวจรับสินค้าจากนี้ไปหากเจนนี่มีการผลิตขายสินค้าต่อไปเจนนี่จะละเอียดรอบคอบให้มากขึ้นนะคะและเลือกโรงงานที่คุณภาพและมาตรฐานให้กับทุกคนนะคะขอบคุณคุณลูกค้าทุกคนที่ไว้ใจมาตลอดค่ะน้อมรับทุกคำแนะนำเพื่อนำไปสู่การแก้ไขให้ดีขึ้นนะคะและตอนนี้ส้มเจนอยู่ในช่วงยุติการผลิตเพื่อหารือและแก้ปัญหาหลังบ้านกับปัญหาที่เกิดขึ้นค่ะหากมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องใดเรื่องหนึ่งจะอัปเดตให้ทุกคนทราบอีกครั้งค่ะขอบคุณค่ะงานนี้หลังจากที่ลงเรื่องราวไปหลายคนก็ไม่พลาดเข้ามาให้กำลังใจสาวเจนนี่ชมเรื่องการแก้ไขปัญหาและความรักให้ผู้บริโภคการช่วยเหลือและดูแลสินค้าอย่างดีบางก็บอกว่าดีแล้วยอมรับและแก้ไขบางก็บอกว่าโดนด่าแน่ๆระวังหน่อยเป็นต้น